เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็ได้เวลา ของธรรมะจากภูผา ทุกๆยามที่เป็นยามแบบนี้นะ เป็นยาม แห่งธรรมะจากภูผา ธรรมนิยามตา เป็นธรรมนิยาม คือธรรมะนี่เป็นได้ตลอดเวลา เรียกว่าธรรมนิยาม คือไม่ จำกัดการ ไม่จำกัดเวลาอะไร ขอให้เราได้ฟัง ตาดูหูฟังใจคิด แล้วก็พินิจพิจารณาตาม นั่นก็เป็นธรรมะแบบง่ายๆ คือไม่ยากจนเกินไปที่จะได้คิดตามทำตาม สวากขาตธรรมธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้ว ธรรมะก็เหมือนดอกไม้นี่แหละ นำมารวมกันจะหลากสีร้อยให้ดี ก็นำไปบูชาพระได้ เหมือนกันกับคนเรานี่อาจจะมีหลายอย่างหลายประการ เราก็เลือกสรรสิ่งที่ดีๆ มาทำมาประพฤติมาปฏิบัติ ก็จะเป็นประโยชน์ กับชีวิตของเราทุกๆคน เนี่ยหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเรานำมาร้อยเรียงในจิตใจของเรา นำมาผูกติดอยู่ในจิตใจของเรา เหมือนกับพุทโธภาวนานี้ หายใจเข้าหายใจออก ถ้าเราระลึกได้อย่างนี้ปฏิบัติได้อย่างนี้ มันก็เหมือนว่า เรานำสิ่งที่ดีมาติดไว้กับตัวของเรา จิตเราก็ดีใจเราก็ดี เราก็เลือกทำเอา เพราะมนุษย์นี้ทั้งหมดทั้งสิ้นในสามแดนโลกธาตุนี้เป็นมนุษย์ผู้หลงทั้งนั้น เมื่อต่างคนก็ต่างหลงมัวเมา ก็จึงต้องมีเครื่องแก้ความหลงอันนี้ เพราะสามแดนโลกธาตุนี้ก็คือผู้หลงทั้งหมด ผู้ยังต้องเวียนว่ายในกามาสวาภวาสวาอวิชชาสวา พระพุทธองค์จึงตรัส ศีละสมาธิมหาพโล ศีละปริภาวิโต สมาธิมหาพโลโหติมหานิสังโซ สมาธิ ปริภาวิตาปัญญา มหพลาโหติมหานิสังสา ปัญญาปริภาวิตังจิตตังสัมมะเดวะ อาสเวหิวิมุตจติ ไสยะที่ดังกามาสวาภวาสวาอวิชชาสวา ท่านว่าศีล คือความปกติทางกายวาจานี้ ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก เพราะศีลนั้นมีสมาธิเป็นเครื่องหนุน สมาธิย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก เพราะมีปัญญาเป็นเครื่องหนุน ปัญญา ที่ได้อบรมดีแล้ว อันมีศีลสมาธิเป็นเครื่องหนุน ย่อม ทำให้ถึงความสิ้นอาสวะ อาสวะที่จะสิ้นไปคืออะไร ไสยะที่ดังกามาสวาภวาสวาอวิชชาสวา อันนี้ท่านแสดงเอาไว้ ดังนั้น การหนุนนำจิตใจของเราจึงเป็นความสำคัญ ทหารก็ยังมีกองหนุน เป็นรบคนเดียวไม่ชนะใครเป็นละ นักกีฬาก็ยังมีกองหนุน อะไรอะไรก็ต้องมีผู้สนับสนุนแม้แต่ เราเกิดมา ก็ต้องมีบิดามารดาคอยสนับสนุน ไม่งั้นจะดีเอาเองเลยไม่ได้ ชีวิตจิตใจของมนุษย์ผู้หนึ่ง ในสามแดนโลกธาตุไม่ว่าใครก็ตามที่ตกอยู่ในความหลงทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องมีธรรมเป็นเครื่องหนุน ธรรมคือศีลสมาธิปัญญานี่แหละ ที่เรียกว่าไตรสิกขา สิกขาบทก็คือศีลสิกขาบทก็คือสมาธิ สิกขาบทก็คือปัญญาคือข้อปฏิบัติที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญา เราก็นำมาร้อยเรียงไว้ในจิตใจของเรา ทำให้เกิดผลเกิดประโยชน์เกิดผลเกิดอานิสงส์ อานิสงส์มีมาก สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติ นี่ท่านแสดงเอาไว้แล้ว ธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์ก็รวมอยู่ในนี้แหละศีลสมาธิปัญญา เมื่อบำเพ็ญไปตามนี้ ความโง่ความหลงที่หลงกันหมดทั้งสามแดนโลกธาตุ ก็ค่อยๆจางเหมือนพระพุทธเจ้าท่านหมดหลง ความหลงก็เหมือนกับเดินทางผิดทาง ท่านเทียบเหมือนกับ ทะเลกว้างใหญ่ มองไปทางไหนก็ไม่เห็นฝั่ง จึงจำเป็นต้องไปให้ถูกทางเพราะว่าไม่เห็นฝั่ง ความหลงคือการไม่เห็นฝั่งแต่ต้องไปให้ถูก เรียกว่าเข็มทิศทางเดิน เข็มทิศทางเดินนั้นก็คือธรรม เหมือนก็เดินเรือ ในมหาสมุทร เขามองไม่เห็นฝั่งเห็นแต่ฟ้ากับน้ำนั่นแหละ แต่ทำไมเขาไปถูกที่ ทำไมเขาขึ้นฝั่งได้เพราะเขามีเข็มทิศทางเดิน ที่ถูกต้อง ธรรมก็เป็นเข็มทิศทางเดินที่ถูกต้อง ชี้บอกทางพระพุทธเจ้าท่านชี้บอกเลย นี่ทานเกิดมาไม่อดไม่อยากพากันทำบุญทำทาน นี่ศีลรักษาเกิดมาจะได้ สุขภาพร่างกายอายุมั่นขวัญยืน นี่สมาธิ พากันฝึกประพฤติปฏิบัติได้จะได้มีใจหนักแน่นมั่นคง นี่ปัญญาพิจารณาเอาไว้ จะได้ตัดความหลง ปัญญาชีวีชีวิตะมาหุเศรษฐัง ผู้มีชีวิตเป็นไปด้วยปัญญาเป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุด ท่านแสดงเอาไว้แล้ว นี่เรื่องของปัญญา จึงเป็นเรื่องสำคัญ ปัญญายะบริสุทธิ์จติ คนจะบริสุทธิ์ ได้ก็ด้วยปัญญา ท่านแสดงเอาไว้พระพุทธองค์แสดงเอาไว้แล้ว ดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย ปัญญาจึงประเสริฐท่านจึงว่าปัญญาวะทเนนะไสโย ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ เพราะว่ามีปัญญาแล้วหาทรัพย์ได้ ไม่มีปัญญาทรัพย์ก็หมดมีแล้วก็หมด อันนี้มีปัญญาที่จะหาบุญหากุศล มีปัญญาที่จะสร้างตนสรรสร้างคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่แหละท่านแสดงเอาไว้อย่างนี้ ก็ขอให้เราทุกคนได้น้อมเข้ามา ประพฤติปฏิบัติทำดุจดังนายมาลาการ ดอกไม้หลากสีก็นำมาร้อยเรียง จนเป็นพวงดอกไม้ถวายพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ เหมือนกันปัญญามีเจ็บสิ่งโน้นสิ่งนี้ เรียกว่าเจ็บรักษา ตาหูจมูกลิ้นก็เจ็บบุญเจ็บกุศลเอาไว้กับเนื้อกับตัวของเรา แขนก็ ขาก็เจ็บเอาบุญกุศลเอาไว้ เจ็บไว้รักษาเอาไว้ ปัญญานี่แหละช่วยได้ อะไรจะช่วยได้ถ้าไม่ใช่ปัญญา ท่านจึงมีปัญญาบารมี เป็นผู้มีปัญญา พระพุทธองค์จึงมีพระปัญญาคุณ คือไปดับความโง่เขลา นี่ปัญญาของพวกเราก็เหมือนกัน ผู้ใดมีปัญญาในทางศีลทางธรรม ก็จะไปดับความโง่เขลาอันนั้น ความโง่เขลาก็คือความหลง ความหลงมันกว้างใหญ่ที่สุด ไม่รู้ต้นรู้ปลายมันอยู่ตรงไหน เขาเรียกว่าความหลง หลงท่องเที่ยวไปในภพชาติน้อยใหญ่ มันก็เกิดความทุกข์ นี่แหละญาติโยมทั้งหลายฉะนั้นให้เราดำเนินชีวิตด้วยปัญญา ปัญญาชีวีชีวิตะมหุเสถัง ผู้ดำเนินตนด้วยปัญญา ผู้มีชีวิตเป็นไปด้วยปัญญา ย่อมเป็นชีวิตที่ประเสริฐ สันดาหาโนอรหตัง ธัมมังนิพพานปัตติยา ผู้มีปัญญา ย่อมเป็นผู้มีศรัทธา ในธรรมของพระอรหันต์มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น คือปัญญานี่มันไม่ใช่ปัญญาแบบโลกทั่วไป เป็นปัญญาในทางธรรม ผู้มีปัญญาย่อมศรัทธา ในธรรมของพระอรหันต์ ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ ซึ่งเป็นทางไปสู่พระนิพพาน นี่แหละผู้ใดน้อมเข้ามาน้อมเข้ามาสู่กายวาจาใจของตนของตน ย่อมสงบร่มรื่น ชื่นใจ ย่อมมีความสุขอันประเสริฐที่สุดในจิตใจ นี่หลักประพฤติหลักปฏิบัติ ควรน้อมเข้ามาสู่กายวาจาจิตของตนของตน จะประเสริฐเลิศเลอ ในกายวาจาใจของตนยิ่งขึ้นไปอีก นี่แหละญาติโยมทั้งหลายผู้ใดดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญา ภาษากรรมฐานเวลานั่งสมาธิ ท่านบอกให้มีสติปัญญา สติสัมปชัญญะความรึกรู้รู้ตัวทั่วพร้อม ปัญญาความพินิจพิจารณาใคร่ครวญ ใคร่ครวญ ทุกกิทุกจีพินิจพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยสติปัญญาคือสมาธิความสงบแล้ว ก็นำปัญญามาคลี่คลายในอริยสัจสี่ พิจารณาทุกข์ ว่ามันเป็นอย่างใดเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างใด ทางดับทุกข์ต้องทำอย่างใด และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ต้องเดินไปทางไหน ถ้าเดินตามสัมมาปฏิบัติเรียกว่าอริยมรรคมีองค์8ก็ไม่หลง ไปยังไงก็ถูก ถ้านอกลู่นอกทางนอกมรรคนอกผล ก็จะไปในทางผิด ไปยังไงก็ผิด เพราะมันผิดทาง นี่ดำเนินตนให้ถูกต้องดีงาม ก็จะเป็นความร่มเย็นในจิตใจ เป็นความสงบสุขในจิตใจ อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังเป็นคติธรรมในวันนี้ ก็สั่งสมวันละเล็กวันละน้อย เป็นยถาวารีวหาก็แล้วกัน เหมือนหยดน้ำทีละหยดทีละหยาด มันก็เต็มตุ่มเต็มบ่อ ไม่มีฝนเม็ดเดียวตกลงเต็มบ่อตามทีเดียวไม่มี สติปัญญาก็เหมือนกันการสั่งสมบุญบารมีวาสนาก็เหมือนกัน เหมือนฝนตกทีละหยดทีละหยาดเราก็สร้างคุณงามความดีทุกวี่ทุกวัน ตักบาตรทำบุญทำทานทำประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นไม่ประมาท บำเพ็ญศีล บำเพ็ญสมาธิบำเพ็ญปัญญา ได้มากได้น้อย ก็ควรจะต้องได้ในแต่ละวี่แต่ละวัน ไม่ควรเปล่าจากประโยชน์อเปนะพหุเกนวา ไม่มากก็น้อยในแต่ละวันที่ผ่านไป เราต้องได้คุณงามความดีได้ประโยชน์กับชีวิตของเรา อย่าปล่อยมันทิ้งว่าวันหนึ่งไม่ได้อะไรเลย ต้องได้คติได้สติได้สมาธิได้ปัญญา ได้บุญได้ทานได้คุณงามความดี ไม่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่มากก็น้อยต้องให้ได้ อย่าปล่อยให้มันผ่านไปหายใจทิ้ง เพราะความจริงสิ่งดีมีอยู่ ที่เราควรจะในใคร่ครวญมาพินิจพิจารณา และเป็นการบุญการกุศล ที่จะได้เตือนตน และได้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในตัวของเรา และไม่ว่าวันหนึ่งผ่านไปอย่างใดก็ตามไม่มากก็น้อย ต้องได้ความสงบต้องได้ธรรมะ ต้องได้คติธรรมต้องได้ปัญญาธรรมต้องได้บุญได้ทาน ต้องได้ทำสิ่งที่ดีที่งามที่เป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นด้วยความไม่ประมาท นี่คือการสรรสร้างเป็นรางวัลชีวิต ที่พระพุทธองค์ผู้พิชิตกิเลสแล้ว ผู้เป็นดวงแก้วของเราทั้งหลาย ผู้สลายหมู่มาร ผู้ไม่ละกาลละเวลา ท่านสรรสร้างคุณงามความดีเป็น ธรรมนิยามาตาเป็นธรรม ตลอดยาม ตลอดเวลา เมื่อเรารู้เท่ารู้ทันสิ่งเหล่านี้ มันก็จะเป็นสติสมาธิ เป็นทางแห่งความดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรา อย่างยิ่งยิ่งขึ้นไปแน่นอน อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังเป็นคติธรรม ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนขอความสุขความเจริญความสวัสดิมงคล จงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปอลวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ คติโรพร้อมกับธรรมะจากภูผาสมควรเจเวลาแล้วล่ะ จึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร